สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม มาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะเนาะ ได้ยินข่าวว่าคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าผีผู้บ่าวมาหา ผู้บ่าวสองคนมาบอก มาเกาะหิมหัวอีกท่านผู้ชม มาเกาะหิมหัวมาบอกเลขสามโตวค่ะท่านผู้ชม ผีพ่อกับมาว่าสัน ผีพ่อ ขี่รถมาหาเอาเป็ดมาให้เต็มรถกระบะ มาบอกเลขอีกค่ะท่านผู้ชม สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดกับไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ทองมีสามดาวก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม ก็ถ้าไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ว่าสิได้เลขดีหรือเด็ดตัวใด ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ กลับไปเบิ่งคลิปของคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
มื้อนี้อยู่คนเดียวที่สุดครับคุณยาย
คนเดียวค่ะ อยู่คนเดียว
โอ้ไปไสกันเบิดนอ
ไปผู้หนึ่งก็ไปให้ผู้หนึ่งก็เมื่อบ้าน
โอ้ผู้หนึงไปให้ผู้หนึงมาบ้าน
อืม จ้า
คนน้อยคุณหมอกับไป
ไปโรงเรียน <laughs> เว้าโอ้ยคักคือหยังตัวเพิ่น
โอ้ยไปโรงเรียนครับผม อืมครับ บ่าวแอมก็ อยากถามตัวเลขกับคุณยายความฝัน
อืม มาลา
ครับฝันว่าจังใดแหน่
ยายก็ฝันว่า ผู้บ่าวสองคนล่ะเคยมาบอกสามหาล่ะ
ครับ
เพิ่นก็มามามาเกาะ รั้วคือเก่านี่ล่ะ
โอ้ครบ
ประตู
ครับ
ยายยายเพิ่นว่าเอ้า เด็กน้อยสองผู้บ่าวสองคนจวนมาหยังอีกอ่าฮะ
อืม
จะมาบอกเรียกยายเพิ่นว่า
โอ้ห้องบอกแนวนี้เลย
ห้องบอกแนวนี้เลย
ครับ
เอาเจ้าใจล่ะบักลาบอกให้มึงถือเด้อบอกว่าถือมึงจะมาเนี่ยคนเสียเงินเดี๋ยวว่าให้มัน
เออ ครับครับครับ
ครับมาบอกมันถือล่ะจังมา จังมาบอกยาย
อืม ครับ
เห็นบ่ผมบอกสามหา
ครับ
ยายถือบ่
ครับ
ยายบ่ซื้อจักเทื่อดอกมีแต่บอกเพิ่นซื้อล่ะก็ได้ใช้น้ำเพิ่นหลายยายว่าจังซี่
ครับครับ
อืม มันก็เลยว่าซื้อได้ยายเพิ่นว่า
ครับ
สามหนึ่งห้าโอ้สี่หนึ่งห้าเพิ่นว่าบ่แม่นสาม
สะ
สี่หนึ่งห้า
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 เพิ่นว่า
สี่หนึ่งห้าบ่บ่แม่นสามหนึ่งห้าสี่หนึ่งห้า
อืม บ่
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
โอ้ยสี่หนึ่งห้าเด้อครับท่านผู้ชมเป็นเลขสามตัวตัวนี้
สี่หนึ่งห้า เลขสามตัวบอกสามตัวที่ยายงวดนี่เพิ่นว่า
อืม
สี่หนึ่งห้า
อืม
ผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวสองคน
เกาะอยู่ไสก่อนนะ
นี่
ก็อยู่ริมรั้ว
โอ้เกาะอยู่หัวประตู
ประตู บ้านหน้าบ้านเขามาห้องยายยาย
อืมเพิ่นอาจสิเข้ามาในบ้านบ่ได้เนาะ
บ่ได้เขามาบ่ได้
โอ้ครับครับ
โอ้ยายหูดีเว้ยเพิ่นว่า
อืม
สิมาบอกเลขเพิ่นว่า
ครับ
บอกตัวไหนล่ะบักหลา สี่หนึ่งห้ามันล่ะวะ
สี่หนึ่งห้าโอ้เลขอืมครับ
อืมออกอีดีเด้มันว่า มันว่าผมเดียวล่ะมันว่าบ่บอกหลายตัวดอกบอก
โอ้บ่มีสองตัวเนาะ
บ่บ่มีสองตัวบอกสามตัว
ครับ ครับสามตัวจังๆเลยจังรวยเนาะคุณยายเนาะ
อืม จังๆเลย ล่ะจังได้หลาย
ครับจังได้หลายครับ
อืม อืมซื้อน้อยๆก็ได้หลายเด้เลขสามตัว
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ยังก็ต้องมี
อืม
สี่หนึ่งห้า
สามดาว สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งห้า
ห้า
ห้า
โอ้เลขงามเลขงามเลขงาม
เขียนไว้เด้อลูกหลานยายมัน ยังหลายหมื่น
ครับยังยังอีกจักมื้อนี่
อืม
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่นี่สิบสี่
ไม่ สิบสี่หมื่นนี่
สี่
สิบสี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สิบห้าสิบหกอีกสองหมื่น
ครับ
สามหมื่น
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเด้
อืม สิบเจ็ดมันออก
ครับออกวันที่สิบเจ็ดครับ
อ่า ไปซ้ำ
ว้า แม่ว่านี่คันมันบ่เคลื่อนไปออกคันมันออกมันสีได้ทั้งสามตัว
ครับ
มันพีตะเคลื่อนไปออกมันสี่สิบเจ็ด
อืม แม่น
อืม
อืม
งวดวังหันเนอกคุณยายบอก
อืม
ครับ
อืม
สามแปดศูนย์
อืม
มันมาออกงวดงวดวังออกหลังเนาะค่ะ
หลัง
อืม
เนาะโอ้
อืม ออกหลัง
ครับ
แม่น
อืม
มันมันมันลบหลัง
เฮ้ยวันนี้ยายก็ว่ายายก็บอกก่อนอันเจ็ดหนึ่งแปดจะมาออกตามหลังอีกสั่นเจ็ดหนึ่งแปดชื่อไว้นำเด้อ
อือ เออ
โอ้เจ็ดหนึ่งแปดครับ
อืม อืม
งวดงวดก่อนน่ะเนาะค่ะ
ครับครับ
อืมอืมอืม
เนาะ งวดวัง
อืม
งวดก่อนนั่น
มันเป็นหยังจังมักออกตามหลังยายว่ะ
มันออกน้ำกลนน้ำหลังเนาะ
อืม อืมนั่นล่ะ
อืม
ครับ
แปลกยังวะ
ก็ซื้อซื้อกันไว้นำแน่เนาะค่ะเนาะ
กันไว้นำกันไว้นำ
ครับ
อ๋อ
โอ้ครับครับครับ
อืม มีแต่สามตัว
ครับ
สองตัวเขาบอก
โอ้สองตัวบ่บอก
อืม
อันนี้เป็นเจ้าที่เพิ่นบ่ครับหรือจั่งใดผู้บ่าวนี่
บอบอมาจากวัดพวกผู้บ่าวเขามาจากทางวัด
โอ้ออกมาจากวัดนี่บ่ใกล้ๆนี่นะ
อืม นี่ก็
ครับครับครับบ่าวอืม
มันเคยมา มันมาบอกสามผ่านละ
โอ้ครับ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 
ส่วนนั่นล่ะ นี่มันมาบอกอีกละโดนล่ะแต่สามหา
อืม ครับ
นี่มันพวกมาบอก
บมาบอกได้จักมื้อแล้วครับคุณยาย
สองสามหมื่น
สองสามมื้อแล้วเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้ครับ
น่ะบ่บอกหลายตัวพวกนี้เท่านั้น
อืมครับครับครับ
วันนี้ผมมาบอกสามตัว
ครับ
ถือเด้อยายเพิ่นว่า
ครับ
บอกเขาเจ้าซื้อยายบ่ซื้อบอกเขาเจ้าซื้อเด้อ
ครับ
บ่ซื้อหลายก็ได้เงินหลายเด้อมันว่า
ครับผมโอ
เลขสามตัว้มันว่า
ครับอันยายของเพิ่นฝันบ่ฝันว่าจั่งใดแหน่
บ่ทันได้เสี่ยง
บ่
บ่ทันได้โทรถามเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นก็บ่โทรมา
อืมก็ยังมิดอยู่
เพิ่นเพิ่นสิเสี่ยงอยู่ดอก
ครับ
เสี่ยงเบิ่งแหน่เด้อบอกเพิ่น
อืมแต่ของของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นี่บ่เปลี่ยนแปลงเนาะตัวนี้ล่ะเนาะครับ
บ่ บ่เปลี่ยนแปลงคันเปลี่ยนแปลงเพิ่นมามันใกล้สิออก
โอ้ ครับครับใกล้สิออกแล้วสิบ่มาดอกเนาะ
บ่บ่มา
ครับผม
แค่นี้น่ะ
อืม
ผีพ่อได้มาบ่คะคุณ
โอ้ผีพ่อก็มาอยู่ตัว
ยาย
เออผี
โอ้ผี
คือผีพ่อ
พ่อกับ
พ่อ
มาถูกได้
ค่ะผีพ่อก็
อืม
ผีพ่อเพิ่นบอกอันสี่ห้าศูนย์เด้อบัด
มา สี่ห้าศูนย์
เอ้ามันก็แนว
ใกล้เคียงกันอยู่ค่ะเนาะ
ใกล้เคียงกันเด้อ
ครับครับครับ
ผีผู้บ่าวมาบอกสี่หนึ่งห้า
อืม อืม อืม
ผีพ่อมาบอกสี่ห้าศูนย์
อืม
โอ้ก็ใกล้เคียงกันซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
สี่สี่ห้าศูนย์
อืม
ค่ะเนาะ
ถือ
มาบอกมื้อใดครับคุณยาย
บ่ทันพอสี่ห้ามื้อดอกเรามา
เร็วๆนี่
อืมพอเทื่องก็ฮู้อยู่
บ่โอ้ครับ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 
เร็ว
อืมเร็วๆนี่เนาะครับเนาะสี่ห้าศูนย์
ก็ ผู้บ่าวมาบอกก่อน
แม่น
ครับ
เราก็มาทีหลัง
ครับครับครับ
ผีพอมานำก้น
มานำกล
อ๋อ
อืมครับครับ
อืม
แล้วก็ฝันเป็นจั่งใดผีพ่อเพิ่นมาบอกว่าจั่งใดครับ
อันคุณว่ามันสิออกอันสี่ห้าศูนย์แล้ว
โอ้
คันออกที่ศูนย์แล้วอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
สี่ห้าศูนย์
กูเอามาแต่นำอันกูบ่ได้ฝันเนี่ยกูเอามานำพระกรรมฐานแล้วอ่ะ
โอ้
อืม
ครับครับ
พระกรรมฐานบอกกูแล้ว
อืมโอ
อืม
ว่า
้โอ้โอ้โอ้
อืมเราบอก
ครับ
เราบอกมาโดนนะเด้ตั้งแต่สามห้า
ครับ
อืมพวกมา
อืมอืม
พระกรรมฐานมาบอก
อืม
เดี๋ยวเขาเอาหยังใหม่คือเก่าอยู่บ่คุณยาย
โอ้
อันอุ้ยคือคือบ่เอาเข้าบาดนี้เฮ้ย
หือ
บ่ได้เอาเขามา
มือขึ้นบ้านขึ้นก่อนขึ้นบ้านไหมเอาเอาเป็ดใส่รถปิกอัพมาให้
เป็ดใส่รถปิกอัพ
อืมบ่มี
อ๋อ
ป้ายทะเบียนในรถเพิ่น
โอ
ขับ้มาเองเลย
อืม
ครับ
โอ้ยพ่อเจ้าคือขับรถเป็นรถกูอันซื้อใหม่อันนาง
อ๋อ
อืม
มันบ่มีทะเบียนดอก
อ๋
โอ
บ่ทันมีทะเบียนด้
อ
ครับ
อกเพิ่นว่า
เอาเป็ดมาให้
เอาเป็ดมาให้เต็มรถ
เต็มรถ
กระบะเพิ่น
อ๋อเอาสิ่งเอาของมาให้เนาะค่ะเนาะ
อืมมันถูกได้
อ๋อ
คาถา
คันพ่อเอาสิ่งเอาของ
ได้สิ่งได้ของกับเขาเนาะค่ะเนาะ
มันก็เข้า
แม่น
เห็นบ่สุด
ค่ะ
เห็นบ่อันยายเราเสียงเราฝันว่าเสียงสามหาซื้อบ่ต้องซื้อซะไดแล้ววะซื้อแต่สามหาฝันว่าอันอ้อยกระแดงจึงคืงไปเก็บเห็ดกระแดงจึงคืงแล้ววะ
อา
ครับ
อา
มันเข้า
อืมมันเข้าเนาะ
อืม อืมไปเก็บ
อืม
เที่ยวนี้เอาเป็ดมาให้
ได้กระแดงจึง เอาเป็ดมาให้อืม
อืมเต็มรถปิกอัพเลย
เต็มรถปิกอัพมา
เห็นบ่งวดนั้นก็เป็ดน้อยตัวฮ้องบอกเลขเนาะ
อ๋อ เอองวดนั้นก็เป็ด
น้อยเออ
<laughs> ครับผมผมก็ยังจำ
น้อย งวดนี้ก็เอาเป็ดมาให้เนาะค่ะเนาะเออ
เออมาให้เอง
ฝันว่าได้เป็ดนี่สำคัญเด้เนาะครับคุณยาย
เออ สำคัญเด้
ครับ
เออ
แม่นอยู่
โอ้ดีหลายดีหลาย
งวด
เออ
ดีหลาย
ว่างหั้นก็เป็ดน้อยมาฮ้องหน้าในหน้าเอิกเนาะ
เออ อันนี้นะ ใจไปใจมา
เออ
บอกแวบบอกอยู่แวบแวบ
ครับ
เออ
อยู่เนาะอืม
เหมือน
มาหายายดีดอกเพราะว่ายายมันถาดอ่อน
เมื่อ ครับ
อ
ยายแมวนี่บ่ฝันจักเทื่อ
ืม
โอ้ครับครับครับ
อ๋อ
เราถาดแข็ง
ครับโอ้
อืม
บ่มีแนวไปไต่เพิ่นดอก
ครับ
ฝันดีอยู่
ครับก็เลขสามตัวก็เท่าไรกับคุณยายให้ย้ำให้ เอฟ ซี ฟังอีกนะครับ
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าตัวนี้อันผีผู้บ่าวมาฝันมาให้เนาะ
มาบอก
มาบอกครับ
มีผู้บ่าวมาบอก
อืม
บัดนี้
แต่ว่า
กอริมรั้ว
สี่ห้าศูนย์นั่นพอ
พอ
อืม
พอมาบอก
ครับโอ้ครับผมครับ
เลขตัวเก่าว่างวดก่อนน่ะก็
อืม
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปดอืมตามแม่
แปดอ๋อ
อืมครับครับตาม
ค่ะ
อืม
นำแน่เนาะครับเนาะ
อืม
อันครับผมมื้อนี้พ่อเทืองเพิ่นก็ติดภารกิจครับคุณแม่คุณยายสองเจ็ดศูนย์ครับคุณพ่อเทืองเพิ่นติดภารกิจเบาแอมก็เลยได้มา
โอ้ อืม
ครับผม มาสอบถามตัวเลขกับคุณยายไปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำ
ก็ขอบคุณคุณยายที่หลายเนาะค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะคุณยายบอกหยังกับ เอฟ ซี นะคะคุณยาย
<laughs> เว้าอิหยังมันก็สิถือกันล่ะนั่นน่ะ
อืมมันมา
โอ้
อืม
แล้ว
มันมาแล้วเขามาบอกอ่ะ
ถือกันละ
ครับ
อืม
อ่า
เขาเคยผู้ผู้เขาบอกสามห้าล่ะ
อืม
อืมมาบอก
ครับ
ซื้อได้ได้ซื้อสี่หนึ่งห้าเด้อ
อืม
บ่ต้องซื้อตัวอื่นมันว่า
อืม
มาเกาะประตูรั้ว
ครับ
อืม
อืมมันก็ว่าซั่น
มั่นใจมั่นใจอยู่บ่คะงวดนี้
มั่นใจ
มั่นใจเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อค่ะที่ให้ข้อมูลเนาะคะขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิเขียนตัวเลขเสสมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
เลขของคุณยายสองเจ็ดศูนย์เนาะค่ะเนาะสี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์อันนี้ผีพอมาบอกกับท่านผู้ชม พี่พอมาบอกขี่รถปิกอัพมา
ไปโรงเรียนเบิด
เป็ดเต็มรถกับท่านผู้ชม คุณยายว่า เอาของมาให้มีเป็ดเต็มรถมามาบอกเลขสี่ห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์ผีผู้บ่าวมาบอกผีผู้บ่าวสองคนมาเกาะหิมหัวบอกสี่หนึ่งห้าสี่หนึ่งห้าหวดก่อนคุณยายบอกเจ็ดหนึ่งแปดก็กันไว้แน่ซื้อไว้นำแน่คุณยายว่าอย่ามันออกมาอีกงวดนี้ท่านผู้ชมงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะคะเนาะสิบเจ็ดกพหกหาเนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆ สวัสดีค่ะ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด